และเส้นทางที่เต็มไปด้วยความทุรกันดารขนาดนี้ พวกเขาก็หวังว่ามันจะคุ้มค่ากับการที่ต้องเอาลำหำมาเสี่ยงกับอันตรายมากมายขนาดนี้ แน่นอนพวกเขาทำเพื่อความสะใจ มันเป็นความสะใจที่คุณหาไม่ได้จากการนอนเกาหำดู Netflix หลังมื้อค่ำ โอ้โห นี่ ฝุ่นคะคลุ้งมันตะกุยดินได้อย่างดีเยี่ยม และดูเหมือนจะดีเยี่ยมจนเกินไป ฟังจากเสียงเครื่องยนต์เหมือนว่ารถของเขานั้นไม่ค่อยเต็มใจที่อยากจะพาเขาขึ้นไปบนเนินนั้นสักเท่าไหร่นะ และการควบคุมนั้นเหมือนกับเขานั้นเพิ่งจะส่วงจากการแดกเหล้าขาว เขาขึ้นไปด้วยรอบที่ต่ำ โอ้ รถหมดแรงคนก็ยังไม่หายแห้งแบบนี้กลับไปนอนดีกว่า เฮ้ เจคอบนั้นสตาร์ทเครื่องยนต์โชว์เนี่ยนอกจากควันจะขาวแล้วเนี่ย ดูจากสภาพแล้ว เขาควรที่จะไปเช็คยางแท่นเครื่องโดยด่วนเลยนะ สวิงอาร์มหลังที่ถูกยืดยาวออกไปร่วมเมตร พวกเขาดัดแปลงมันอย่างดี มันยอดเยี่ยมในการปีนป่าย แถมดอกยางนั้นก็เต็มไปด้วยน็อต แน่นอน มันถูกออกแบบและคิดค้นมาแล้วสำหรับการไต่เนินที่สุดทรหดแบบนี้ ในระดับความลาดชันที่แม้แต่คุณเดินเอาหำเปล่าๆขึ้นไปก็ยังลำบากเต็มทน แต่พวกเขาต้องพาเจ้าสองล้อคู่ใจไต่ขึ้นไป